เขียนมาบนอย่างเดียวเลยล่ะ
เออ
แต่ว่าลงล่างหมายถึงว่าผิด
สูตรบน โอ้ถ้าลงล่างเลยผิดเลย
ผิดเลย
อืม ครับอ่ะสวัสดีครับ อืมอันเซียนหยังครับนี่ผมนี่
เซียนชนะเซียนชนะบนอย่างเดียว
โอ้ โอ้เซียนชนะ
เซียน
บ่มีแพ้เซียนนี่บ่มีแพ้มีแต่ชนะเนาะครับเนาะ
เซียน ครับ
อืมเซียนชนะ เออคือคุณพ่อเฮ็ด
อ่าบนอย่างเดียว
เฮ็ดหวยสูตรนี่ อ่าเฮ็ดมาโดนมาได้แล้วครับ
ว่าเฮ็ดมาโดนปานใดมันก็โดนแล้วได้ล่ะแต่ก็บ่ได้ปล่อยไปไสนอกก็คือว่าเฮ็ดมาลองทดสอบเบิ่งทดสอบเบิ่งว่าเออ
อืม โอ้ เอ่อเอาทดสอบเบิ่งพึก
ว่าเอ้ยเขาเขาท่าอยู่ตัวล่ะเลยเลยคิดปล่อยเนาะ
เออ เอาเคยออกช่องไหนบ่ครับผมถามตรงๆเลย
ผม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 ออกอ่าซ่องเมื่อวันที่หนึ่งถึงออก
ครับผมอ่าคืออ่าหวย
ถาม ถามมา
หวยนี่เป็นหวยสูตรคำนวณแม่นบ่ครับ
ถามมา คำนวณด้วยปากกาของโตนี่แล้ว
เอ่อเอ่อครับผม
ด้วยหมายตัวเลขที่เพิ่นออกมานี่แหละ
อืม เออแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว
หมายเลขอ่า หลายปีแล้วก็ลองลองเบิ่งว่าเอ๊ะมันก็เข้าจังเลย
อ่า มันเดินดีตลอดบ่ครับคือเข้ามาตลอดเลยมี
มันมันมัน มันมันก็มีหลุดแดครับมันก็มีหลุดแด้
โอ ครับมันก็ทำมันธรรมดาเนาะ
มัน มันมันอยู่ที่ว่ามันมันอยู่ที่ว่าตัวที่ โตของโตประกบอ่ะ
อืมเฮาเฮาจับบ่ถูก
เออ เออมันตัวที่ตัวที่ตัวประกบเข่าเนี่ย
อ๋อ
เออแต่มันเดินดีทุกเลขตัวประกบ
อ๋อครับสูตรสูตรนี่เดินเดินดีมาตลอด
ครับสามสูตรประกบกันเนี่ย
อืม อ๋อเป็นเป็นชุดสามตัวบ่ครับชุดสองตัว
ผมใส่ใส่สองตัวพอสามตัวโบถึงโบถึง
โอ้ครับคือเฮาเอา
สองตัวก็พอก็ยังดีขอให้เดินดีก็พอแล้ว
ครับผมอืมเอ่อสูตรคำนวณนี่ เลข มีจักหางครับทั้งหมด
มันเรียกแต่ว่าตัวเด่น
ครับผม
ถ้าว่าตัวเด่นตัวเดียวมันก็ได้หกชุดถ้าว่าตัวเด่นสองตัวมันก็ได้แปดชุดแต่พยายามจะวงให้หน่อยลง
โอ้
ถ้าว่าวงหลายเพิ่นก็จะไปซื้อไว้สิก็ยังโตก็ยังเขาตัวนอ
เออ ครับผมอืม อ่า
พยายามเน้นให้นะ
ครับผมอืม
วงให้นะ
เอา
พยายามวงให้หน่อยโต
อืมคือคือเลขมันก็มีออกแค่หางเดียวเนาะมันบ่ได้ออกหลายหาง
ครับที่จริงก็อยากจะลงตัวเดียวแต่ว่า
อืม เออ
ยังตัวนั้นยังตัวนี้อยู่เนาะ
โอ้โอ้ฮักพี่เสียดายน้องวะเถอะ
เป็นวะ เออ เนอะ
<laughs> อ่า เอาเอา
เออ
อ่าคือว่าทุกครั้งที่คำนวณออกไปปุ๊บเนี่ยก็เข้าตลอด
ครับ แต่ว่าแล้วมันอยู่ที่ว่าตัวประกบเข่าหรือบ่เข่าเท่านั้นนะ
อืม ครับผม
แต่ลองดำเนินการเบิ่งดำเนินดำดำเนินเบิ่งจากงา
อืม ครับผม
ว่ามันเจ็บเข่าท่าบ่
อืม
แต่ว่า
ผม
อ่าแล้วพอ
เอ่อคือเอ่อ ทำทำสูตรนี่มาได้หลายปีแล้วเนาะครับเนาะ อืม
ครับหลายปีแล้วแต่ว่า
กกลายว่าเขาแน่หลุดแน่มีฝันบ่ครับผม
เรื่องฝันนี่บ่บ่เคยเลยครับ
โอ้ บ่บ่ฝันเลย
บ่บ่บ่ เพราะว่าเว้าเรื่องเลขครับผมฝันนี่บ่มีเลยอ่ะ
อืม
บ่มีแต่แต่ใส่แต่ปากกากับสมุดใส่สมองนี่แหละครับ
ครับ
แต่บ่มีบ่มีบ่มีเลยแล้วเรื่องฝันเกี่ยวกับเลขเนี่ย
อืม ผมเป็นเพียงว่าเฮาเฮาเอ่อสูตรเฮาคำนวณอย่างเดียวเออ
ผมจะให้ผม ครับ
ฝันนี่ก็ บ่บ่ฝันซะเลย
บ่มีเลยเกี่ยวกับเลขบ่มี
อืมอืมครับผม
เออ
สูตรนี่เป็นสูตรบนอย่างเดียวบ่ครับ
บนอย่างเดียวเลยครับ
เน้นบน
ถ้าว่าลง บนอย่างเดียว
อืมครับผมอืม
เขียนมาบนอย่างเดียวเลยล่ะ
เออ
ถ้าว่าลงล่างหมายถึงว่าผิด
สูตรบน โอ้ถ้าลงล่างเลยผิดเลย
ผิดเลย
อืม
มัน บนคือบนล่างคือล่าง
ครับผมอืม
ผิดถ้าล่างขึ้นบนก็ผิด
โอ้ครับผมอืม
ต้องฟันธงให้ได้ตัว
เอาต้องฟันธง
มัน
บนอย่างเดียว
ต้องฟันธงเออแต่ว่าทั้งล่างทั้งบนน้ำโอ้โหเพิ่นสิซื้อไหวบ่ล่ะที่เนี่ย
อืม ครับผมอืมตั้งแต่สูตรบนนี่มันก็สีมีหลายหางอยู่เนาะ
ครับมันมันหกสูตรนะครับแล้วแต่ว่าตัวเด่นนะ
อืม ครับผม
แต่ว่าตัวเด่นมาประกบ
เอา
อ่า
บัดนี้ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแมันบ่ครับผม
ผมเฮ็ดเรียบร้อย
คำนวณเรียบร้อยเฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้ว
เรียบร้อยไงออกผมก็เฮ็ดแล้วว่าออกตัวใด
โอ้พร้อมที่สิปล่อยแล้วแมันบ่ครับบัดนี้
ไปออกเฮ็ดปั๊บเลย ครับพร้อมเลย
เอาครับผมเอา
พอพอพอเขียนว่าเซียนชนะอะไรเด่น เซียนชนะแล้วก็บนอย่างเดียวกันนะ
ครับอืมอืมครับ
เด่นให้สามตัวเดียวเลยบนนะ
อืม เออเอาเดี๋ยวนะครับมีรถแล่นผ่าน
ครับเป็นบนเด่นสาม
บนเด่นสาม
บนอย่างเดียว อ่า
อืมอ่าครับผม
บนอย่างเดียวเลย เอฟ ซี เพิ่นจะได้เข้าใจว่าเออบนคือบนแท้
ครับ อืม
อ่าอ่าเราบอกตัวเลข
เด่นสามเม็ดเดียวเอาจับคู่ครับบัดนี้
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่ สามห้า
ห้าสามหก
สามหก ครับ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
รูดสามเอาง่ายๆครับผม
ลูดเลย
เอ่อรูดสามตั้งแต่สี่ขึ้นไป เออ
อ่า
สามเจ็ด อืม
อ่าทีนี้มาวง
เจ็ดสามแปด
สามเก้า
สามเก้าหกหางบ่ครับผม
หกสุดครับ
ครับผมอ้าว
ที่นี่ผมจะวงให้สามสี่สามแปดสามเก้า
โอ้ สามสี่สามแปดสามเก้า
อ่าเอาวงนี่พอเกินสี่สุด สามสี่สามสุดสี่สุดนี่แหละ
ครับผมอ่า เออ
วงให้แค่นี้แต่ว่าที่เหลือนั่นแล้วแต่เพิ่นว่าจะถูกใจ
อ่า
เลขในใจเพิ่นมีอยู่แล้ว
คือโตเน้นๆที่สุดในวงกลมนี่คือตัวไหนครับ
ตัวเน้นๆคือสามแปด
โอ้ อืมตัวเน้นๆในวงกลมนี้คือสามแปด
อันนี้บ ครับ อันนี้บ่ได้เลียนแบบไผนะ
อ่าสามเก้ากับสามสี่นี่เป็นตัวรองมันปะ
ออกปุ๊บทำปั๊บเลย ตัวร่องที่เหลือเนี่ยตัวร่องแล้วแต่ว่าเพิ่นที่พอใจตัวใดเนาะ
อืม อืมครับ
ผู้ที่เพิ่นเพิ่นชมเพิ่นดูนะเนาะ
อืมครับผม
เออ มันก็
อ่า
อ่านตัวเขาบ่ฮู้
เพิ่ง มาปล่อยคลิปของ อ่าเซียนชนะนี่
อ่า ของ
เป็นคลิปแรกในช่องของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยเนาะ
ครับผม
อืมครับผมอืมเห็นว่า
ครับขอบคุณครับ
กับตัวเน้นๆนี่ก็คือสามแปดเม็ดเดียว
ครับ
อ่าสามสี่ตัวกัน
หลักร้อย
อ่า
ครับ
สามเก้าตัวรอง
ครับ
อ่าอยู่ที่สามแปด เม็ดเดียว
ครับที่เหลือแล้วแต่
อืม
เอฟ ซี จะพิจารณาว่ากันนะ
อ๋อที่เหลือนี่แล้วแต่พิจิปีนานาเบิงอืม เน้นบน
ครับเน้นอย่างเดียวเลยนะบนอย่างเดียวเลยล่ะ
อ่า อ่าครับผม อ่าเน้นบนอย่างเดียว บ่ต้องลงล่างบ่ต้องกลับบ่ครับผม
บนอย่างเดียว เอากลับกลับกลับน้ำของยังพี่กลับน้ำ
โอ้อืมต้องกลับน้ำ
ของกลับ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 ด้วยเออกลับด้วยว่าท่านว่า
อ่า อ่าอ่า
เออกลับด้วย
กลับด้วย ครับผม
เออมันเท่ากับเป๊ะอันนั้นกันเดียวกันที่ยุ่งยากเลยเนาะ
อืมครับผม เอ่อ เอ่อกลับด้วย
เออแต่ผมเน้นบนอย่างเดียวนะครับ
นะครับเนาะ อืม นึกว่าสิไม่ต้องกลับฟันธงเม็ดเดียวนะ
โอ้โหมันมันเป็นแมนปานนั้นก็จะถ้าแมนปานนั้นเอาสุดเดียวพอ
<laughs> เออเอาคือเฮากับบ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะไปตาม
เออบอกว่าว่า พอ พอคุณคุณว่าคุณคุณพอว่าบอกแต่ว่าแมนปานนั้นกันเอาเม็ดเดียวพอ
ครับผมคือเอาเว้าเว้าซื่อๆมันไปตามสูตรเนาะครับเนาะ อืม
เอากับมันสูตรเนาะ
ครับผมไปตามสูตรของเฮา
ครับแต่เพิ่นมาบอกจำจำอยู่บอกเขาบ่มี
อืมแต่ว่า อืมครับ
ของมันบ่มีหากเนาะ
เออแม่นอยู่ดอกของบ่มีหาเข้ากะ
ครับผมก็เบิ่งเบิ่งติดตามพออยู่ว่าเอ๊ะปล่อยเลขกับพอกันนะ
เออครับผมอืม
กับคุณพ่อกันเอ๊ะแล้วคุณพ่ออยู่จังหวัดใดครับเนี่ย
เอ่อผมอยู่ดอนพี่นะครับผมอืม
ฝนตกไปจังไหนฟ้าห้องได้บ่ทั้งคุณ
โอ้ยแดดแดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยงเดี๋ยวนี้ฮ้อน
โอ้นี่ก็ฮ้อนจังหัวปีจังเลยพอเอ้ย
รับแดด ครับผม เอา
บ่บ่บ่มีฝนเด้
ตัวเน้นๆของเซียนชนะอ่าเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกอ่าในช่องของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ครับผม อ่า
ครับผม
อ่าเอา ตัวเน้นๆเอา
ครับขอบพระคุณ
เน้นๆให้แน่ครับผมอืม
นี่ละสามแปดนี่ละ
โอ้เดี๋ยวนะครับกำลังหา ทางอันนี่อยู่ มันเป็นเงาเงาจังไหนบุนี่ อืมเอา ทั้งหมดมีอยู่หกหาง
หกชุด
อ่าหกชุดหกหางนะครับเนาะบนอย่างเดียว
ครับ
อ่าไม่ต้องลงล่าง
ครับ
ครับผม
ถือว่าผิดถือว่าผิดเลย
อ่าลูดสามตั้งแต่สี่ถึงเก้าครับอีกทีครับผม อืม
ครับ
เน้นสุดๆเม็ดเดียวคือสามแปด
ครับ
อ่าครับผม
ถ้าหลักร้อยเพิ่นพอใจเสียบตัวใดได้เลย
ครับผมก็อยากได้ก็หามาใส่เอามันบ่ครับอืม
ครับผม
อืมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ
ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับ